แล้วก็วันนี้เดี๋ยวหมอจะมีตัวอย่างเคสให้ดูนะครับทั้ง 2 เคสที่เขาปฏิบัติครบทั้ง 3 ข้อ ไม่ว่าจะเป็นการฉีด PRP อย่างสม่ำเสมอ การปรับพฤติกรรมกำจัดปัจจัยที่ทำให้ผมร่วงออกไปให้หมด และการทานยาหรือการใช้เซรั่มสเปรย์ต่างๆ ร่วมกันเป็นอย่างไรวันนี้มาดูกันครับ เคสที่1นะครับ เคสนี้เนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณ 40 ปีนะครับ เข้ามาปรึกษาที่คลินิกหมอด้วยเรื่องผมร่วงผมบางครับ ประวัติบอกว่าบางมาประมาณ 5 ปี แรกเริ่มเนี่ยจากที่หมอตรวจร่างกายเนี่ยก็พบว่าคนไข้เนี่ยบางเป็นบริเวณกว้างนะครับ กินพื้นที่ตั้งแต่โซนด้านหน้าไปจนถึงบริเวณขวัญหรือไข่ดาว หลังจากนั้นหมอได้ให้วางแผนการรักษากับคนไข้ไปด้วยการฉีด PRP หลอดพรีเมียมนะครับ การกิน Biotin zinc ยาต้านฮอร์โมน รวมถึงการใช้สเปรย์เซรั่มต่างๆ แล้วก็นัดให้คนไข้มาฉีด PRP เนี่ยทุก 3 สัปดาห์ ถัดมาอันนี้จะเป็นรูปที่แสดงให้เห็นว่าหลังฉีดไปทั้งหมด 5 ครั้งเนี่ยจากรูปนะครับจะเห็นได้เลยว่าคนไข้เนี่ยมีความหนาขึ้นชัดเจนมากๆ หนาขึ้นประมาณ 60-70% พื้นที่ที่เดิมเนี่ยเป็นหนังศีรษะสีขาวๆเนี่ยตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยปริมาณเส้นผมที่ค่อนข้างเยอะชัดเจนนะครับ ซึ่งคนไข้เนี่ยพึงพอใจค่อนข้างมาก การฉีด PRP เนี่ยที่คนไข้ฉีดมาเนี่ยเพิ่งผ่านไปแค่ 5 ครั้งเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้ามีการรักษาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เช่น 10 ครั้งเป็นต้น อาจจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยดีกว่าที่เห็น นะครับ ต่อไปเคสที่2นะครับ เคสนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงมีประวัติผมร่วงผมบาง ตั้งแต่หลังคลอดบุตรทำให้ผมด้านหน้าเนี่ยบางค่อนข้างมากนะครับ คนไข้จึงตัดสินใจไปปลูกผม จากนั้นเนี่ยหลังปลูกผมประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยพบว่าปริมาณของเส้นผมเนี่ยยังขึ้นได้ไม่ดีเท่าที่ควร จะเห็นว่ารูปก่อนทำผมจะบางค่อนข้างชัดนะครับ ด้านหน้าจะมีส่วนที่ไม่ได้ปลูกเห็นหนังศีรษะชัดเจน ส่วนด้านหน้าส่วนที่ปลูกมาเนี่ยยังเห็นร่องรอยความอักเสบคือหนังศีรษะสีค่อนข้างแดงอยู่เลย แล้วก็ด้านหลังของคนไข้ที่ผ่านการย้ายรากผมมาปลูกด้านหน้าเนี่ยมีการอักเสบและเกิดการร่วงเป็นวงกว้าง ซึ่งคนไข้เนี่ยค่อนข้างเครียดกับปัญหาด้านหลังค่อนข้างมาก อันนี้เป็นรูปหลังจากฉีด PRP ไปทั้งหมด 5 ครั้ง พบว่า ผมด้านหน้าทั้งโซนที่ปลูกและไม่ได้ปลูกหนาขึ้นอย่างชัดเจน จนเห็นพื้นที่สีขาวน้อยลงมากๆนะครับ ส่วนด้านหลัง ที่เดิมเป็นรอยแหว่งตอนนี้ดีขึ้นชัดเจนจนสามารถปิดรอยสีขาวได้ ซึ่งคนไข้ท่านนี้เนี่ยพึงพอใจมาก กล่าวโดยสรุปนะครับ คนไข้ทั้ง 2 เคสที่หมอยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยมีการใช้ยา มีการกินวิตามินต่างๆ มีการปรับพฤติกรรม และที่สำคัญคือมีการฉีด PRP อย่างสม่ำเสมอและเหมาะสม นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการที่คนไข้ปฏิบัติได้ครบทุกข้อนั่นเอง ดังนั้นใครที่มีปัญหาดังกล่าว ยังปฏิบัติได้ไม่ครบ หรือมีความสงสัยในประเด็นไหนเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาหมอบอยได้หมดเลยนะครับ หมอบอยจะวางแผนการรักษาให้เองทุกๆเคสเลยครับ